โอ้โห ปลาเผาครับวันนี้ กินข้าวด้วยกันเด้อทุกคน แต่แม่คุณติ๋วก็ออกมากินนะครับ กำลังอันไหนเห็นคุณติ๋วอยู่ แม่แหม่มก็ยังไม่เก็บร้านนะครับทุกคน
ยังกินเผ็ดบ่ได้
ปุ้นน้ำปลาแดก 60 บาทได้วันนี้ ตำบักหุ่ง
แม่มาครับแม่
มาแม่
มามา
แม่สิอุ่นปิ้งหมูบ่
มากินข้าวนำกันมา
อันนี้เอาอะไรเนี่ย หมก
เอาออกเลย กินข้าวฮ่วมพา กินปลาฮ่วมตอนมึงรู้
นี่หมกเนี่ยครับนี่
อันไม่ เว้ย เว้ย อันนั้นไปให้แม่แหม่มน้ำบ่
เออ เรามากินเลย
บ่าวเบียร์
ไม่ค่อยแบ่งกันแล้วนะ
ปลาน่ะบ่หักไปน่ะ ครึ่งหนึ่งนะ เอาไว้ให้เรานี่ กินบ่เบิดนี่ มันหลายโพด
โอ้ กับข้าววันนี้มีปลา
มันก็บ่เบิดเออ หักไว้แล้วเนี่ย มา มาดอง
เดี๋ยว เดี๋ยว
จานมาใส่
จะปิ้งเพียง
ปิ้งหมูไอ้ติ๋ว
นี่ไง
เก้าอี้นั่ง
เออ กินปิ้งหมู
อันแบบว่าอัน
เก้าอี้กับเบิดเนาะ
โอ้
บ่เป็นหยังหรอก นั่งเลย นั่งเลย กินเอาเลย นั่งเลย นั่งเลย
น้ำจิ้ม
เออ
มันต้องปิ้งเอา เอาถ่านเดียวหมดเลยแม่ ใส่ยังปะ
บ่ เอาแบบนี้ก็ได้บ่
ผมว่าเอานี่ออกปะ
แล้วเนาะ น้ำจิ้ม
เออ แม่น
แม่นเอาออก
เอาไหมแม่ มันจะบ่ฮ้อน เออ เอาก็ได้
แป๊บเดียว พ่อว่าน่ะ ติ๋วกินนะ
พ่อว่าพอ
เออ เอา แล้วพวกกินยังน่ะ
กาบหน่อไม้
โอ้
เล่นกาบ
เปื้อนแล้วเนาะ นอกแล้วมื้อนี้
แม่นได้นี่
เล่นแหนไม้เล่น
ไม้
แม่มากินกันเด้อเนี่ยเด้อ
ไม่คือสีนั่นเขาน่ะ คือคน อ่ะ บ่าวเบียร์
มา
เข้าตู้เย็นก็สีนี่
มาฝากก็ไม่ก็ได้ ข้าวปุ้นแบบคักๆ ได้เลยเนี่ย
เบิ่งน้ำมากินน้ำก่อน
มันใหม่ มันใหม่ เอาขาตัวนึงให้พี่หน่อย ครับผม
ข้าวปุ้นน้ำปลาแดก
โอเค thank you ไม่กินบ่
มาใหม่มากินปลาตัวใหญ่มาใหม่ ขอชิมมันก่อนเด้อ เด้อนี่
เดี๋ยวนะ ใส่ชุดไปก่อน
ครับทุกคน คลิปนี้สั้นๆ นะครับผม มากินข้าวด้วยกันเด้อทุกคน สวัสดีครับ